สวัสดีค่ะเรากลับมาอยู่กับชิงชิง Channel แล้วนะคะ วันนี้เราทำคอมนะคะนี่นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นรูป Friday Night Funkin' นะคะนี่นะคะ ปั๊บ นี่นะคะปึ้มออนไลน์นะคะ ที่เหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นคอมนะคะ มาต่อเลยค่ะ ปปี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  มันออกแล้ว ตาย ตุ๊ตีตุ๊ตีตายน่าตุ๊ตีตุ๊ตีตายตุ๊ตีตุ๊ตีตายน่าตุ๊ตีตุ๊ตีตาย ตีตาตีปาตีตายตาตีตุ๊ตาตีปาตีตาย เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ถ้าเกิดเขียนเยอะเกินไป เดี๋ยว จะเยอะเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ
วิธีการเล่นไงคะ
วิธีการเล่นคือกดซ้ายขวาหน้าลงขึ้น นะคะ
ร้องด้วยเล่นด้วยไหนทำสิคะ ปิ๊บป๊อปปิ๊บป๊อปปิ๊บปายปิ๊บป๊อปปิ๊บป๊อปปิ๊บปอยเงี้ยจอใส่ตรงไหนคะลูกใส่ตรงไหนคะ
มันต้องมีจอย เมื่อ ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อจอใส่ตรงนี้นะคะ ข้างในเนาะมองไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยใช่ไหมคะ
นี่นะคะลืมไปเลยเรามีจอ
จินตนาการขั้นเทพ
ย
<laughs> อันนี้ก็จินตนาการนะคะ โดยการ โดยการเห็นของจริงแล้วเอามาปรับใช้หรือเปล่าคะเนี่ยแล้วมาประดิษฐ์หรือเปล่า
ใช่ ลืมไปเลยค่ะ เราเหลือแผ่นกระดาษเหลือนะคะ แผ่นกระดาษแข็งเหลือนะคะ เดี๋ยวหนูขอไปเอามาทำเป็นเมาส์ก่อนนะคะกระดาษ นี่ เราจะทำเป็นเมาส์นะคะ วาดเลยเมาส์ไร้สาย อ๊บผิดด้าน เสร็จแล้วนะคะนี่ ต่อไปเราจะมาตัดกันนะคะ นี่นะคะได้แล้วค่ะ เอามือด้วย นี่ค่ะ มาไว้ตรงนี้เลย หรือไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะเอาไปเลยค่ะ นี่นะคะที่นอนของมิวเชคนะคะ นี่ ถ้าถามว่าน้องมิวเชคเป็นคนหรือเป็นอะไรคะ คำตอบก็คือน้องเป็นแมวนะคะ นี่นะคะอ่านชื่อว่ามิวเชค เนี่ยค่ะนอนลงไปเลย นี่คือผ้าห่มน้องนะคะ ส่วนนี้คือหมอนนะคะ นอนลงไปเลยจับ ขยับไปหน่อย น้องนอนแล้วพอดีแล้วค่ะ นี่นะ อีกอันนึงนะคะ นี่นะคะของเล่นของน้องแล้วก็นมน้องนะคะกินเลย นี่นะคะ เด็กดี จริงๆนี่คือสลามนะคะจริงๆไม่ใช่นมนะคะ แค่แสดงเป็นนมเฉยๆนะคะ ส่วนอันนี้ของเล่นน้องนะคะนี่ กินขึ้นมาก่อน จริงๆวางกับพื้นมันจะไปด้วย เพลงต่อไปนะคะ กด subscribe ด้านล่างคลิปด้วยนะคะ